รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงม่วนจวนแอ่วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ มีที่เที่ยวอีกหลายที่นะคะ นอกจากฮอนด้าแล้วก็ซูอควาเรียมนะคะ วันนี้เราจะพากันไปม่วนกับแมวน้ำแคปเปอร์ซิลนะคะ เป็นการแสดงแมวน้ำที่น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าเป็นยังไง เชิญค่ะ
มันมีแต่ความจริงใจให้เธอเสมอ กรงต่อมาฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขาลือว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมอบก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ แล้วฉันจะพาเธอนั้นไปดูนกเงือก ตลอดชีวิตเขาเลือกมีคู่เดียวเหมือนกับตัวฉันที่เลือกแล้วคงมีแค่เธอ กรงต่อมาฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขาลือว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดู
เป็นยังไงบ้างคะกับความน่ารักของแมวน้ำที่จบไป หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะ ว่างๆก็แวะมาดูกันนะคะ กับการแสดงโชว์ของแมวน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ รอบการแสดงนะคะ จันทร์ถึงศุกร์จะมีแค่ 2 รอบนะคะ 10 โมงครึ่งกับบ่าย 2 และส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะมีตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็รอบ 3 โมงค่ะ ยังไงฝากคุณผู้ชมลองมาแวะดูความน่ารักของแมวน้ำนะคะ สำหรับคราวหน้าเราจะพาไปม่วนจวนแอ่วที่ไหนกันต่อ ติดตามชมเทปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ควาย
ควายถึงอิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมองก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำ